คือนวัตกรรมอะไร
หน้าตรงวี
พี่ว่าแบบนี้เลยดีกว่ามันดูแบบว่าเร่งเร็วมันดูเร่ง
ดูหมอดูหมอ ดูหมอดูเร็วคาดว่าเดทนี้จะสวยมาก พี่ลี่ตอนนี้ดีใจมาก พี่ลี่พาน้องมาที่ BEAUTRIUM Gateway at บางซื่อที่เดินทางง่ายมาก
เป็นสาขาใหม่ล่าสุดด้วยนะ เราก็เลยต้องมาเช็คอินไงวันนี้
ใช่
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าการตกแต่งเนี่ยอยู่ในโทนสีแดงขาวดำ
ใช่ตัดสินใจง่าย
ที่ดูเรียบหรู ใช่ไหม
ใช
แล้วก็เข้าถึงง่าย
่
แล้ววันนี้เราจะต้องมา up look เลือกลุค2ลุค
มีให้เลือกแค่2ลุค
ใช่ลุคสาวหวานวาเลนไทน์กับลุคสาวหมวยตรุษจีน
วันนี้น้องแต่งตัวมาเพื่อเป็นสาวหวานวันวาเลนไทน์เปล่ายิง
ยิ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อ่ะจะขอเลือกเป็นสาวตรุษจีนเนาะแล้วให้ผมเป็นสาวหวานน้องปังไป
โอเค ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะมาดู makeup เราเข้าไปดู
อ่ะ
skin ก่อนนะ
เออใช่ใช่
skincare สำคัญมากเลย
ใช่เราต้องเตรียมผิวใช่นั่งเดทอยู่แล้วหน้าแตกแป้ง
skincare ไม่ได้ <laughs> แป้ง crack ไม่ได้
ไม่ได้
นี่ตรงนี้เป็นโซนสกินแคร์
โอ้ยเยอะมากแบบเยอะมากใช่ใช่
เยอะมาก แถวเนี้ยจะเป็นแบบเวชสำอางทั้งหมดเลยก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยเราต้อง
อ๋อ
clean ใช่ไหมผิวให้สะอาด
ใช่ใช่สะอาด
แล้วยิ่งตอนนี้คือฝุ่นเยอะมาก
ใช่
แบรนด์ Bioderma นี่คือเขาบอกว่าเน้นเรื่องการ clean ผิวมากเลยนะ
พี่ลี่มีตัวไหนที่แบบพี่ลี่ใช้อยู่หรือเปล่าตอนนี้
พี่ตัวนี้ดีมาก เป็นกันแดดอีกตัวหนึ่งที่ดีมากจะเหมาะกับคนผิวมันและเป็นสิวง่าย
อ๋อ
เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีสาร
น้องใช้ตาม
antioxidant อยู่ในตัวด้วย ซึ่งเหมาะกับช่วงเวลานี้มากเทมาก
ตะกร้าอยู่ไหนเราต้องการตะกร้ามากตอนนี้ ต้องมีตะกร้า
นี่ไงตะกร้า
เงา
ผมยาวแล้วผมสุขภาพดีด้วย
เพราะว่าไม่ทำอะไรกับผมเลย เพราะว่า
ดีอ่ะ
ตอนเด็กๆมีความเชื่อว่าถ้าทำสีผมแล้วเราจะอายุไม่ยืน
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะมีปัญหาเรื่องผมร่วงใช่ไหมยิ่งช่วงนี้คือฝุ่นเยอะรีจีน
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ คือ รีจินช่วยให้ผมไม่ร่วง
ใช้แล้วเห็นป่ะฝากการ ฟรีด้วย
anti hair fall strength natural active หมดเลย
ถูกค่ะ
บอกเป็นธรรมชาติหมดเลย
ใช่เห็นไหมเขาว่าเป็นตัวเด็ดเลยนะ
เอามาเลยหนึ่งภาวะ
ที่มีขายเฉพาะที่ BEAUTRIUM ด้วย BEAUTRIUM อ่ะเขาคัดมาหมดแล้ว เขาจะคัดทุกอย่างของดีๆ
เขา
มาอยู่ในนี้หมดเลย
เขาวางขายแบบง่ายดีเนาะเหมือนแบบว่าเห็นในสิ่งที่จำเป็นจะต้องเห็นเท่านั้น <laughs> แล้วก็จะได้ตัดสินใจซื้อเลย
ตรงนี้จะเป็นโซน mix ทุกอย่าง
ตรงนี้คือ
ไม่ว่าจะเป็น skin makeup ทุกอย่างแม้แต่มาสก์หน้าอย่าเพิ่งนะจะขอดูนี่ก่อน คือนวัตกรรมอะไร
หน้าตรงวี
เฮ้ย เออใช่
ไม่น่าเราก็จะวีไงมาสปากแก้กรามอุ้ยตายแล้วน้ำมันม้าคาดว่า
แน่ใจเหมือนกัน
เดทนี้จะสวยมาก
เดทนี้จะสวยมาก
ปันจะมาสคะวันที่10 10 11 12 13แล้ววาเลนไทน์นี่
พี่ว่าแบบนี้เลยดีกว่า มันดูแบบว่าเร่งเร็วมันดูเร่ง
ดูหมอดูหมอ ดูหมอดูเร็วเอาเร่งด่วนโอเคครบแล้ว10 11 12 13 14
เราอย่าลืมนะว่าเราจะต้องมา up look เปลี่ยนลุคกัน
อัพลุคเปลี่ยนลุคกัน เอาลุคน้องก่อนไหม
อ่ะ
ใสๆเพื่อนผู้ชายน้องบอกว่าไม่ชอบจริงๆคือผู้หญิงทาปากสีแดงฉะนั้นน้องอยากได้แบบกลอสใสๆแบบชมพ
เฮ้ยใช่
ู
เพราะว่า Spring Summer นี้เนี่ยเทรนด์แต่งหน้าเนี่ยมาเป็น gloss นะไม่
ใช่ ใช่
matte อีกต่อไป
ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวนี้ The Balm นี่ที่นี่มี The Balm ด้วยเฮ้ยอันนี้พี่ว่า tap tap เป็นไงน่ารัก
อ่ะหนูน้องลองเลย tap tap คืออะไรพี่ลี่
<laughs> เหมือนแบบ tap tap ที่ริมฝีปากแบบแตะเบาๆ
tap tap บอกคุณผู้ชมด้วย tap tap คืออะไร
blend blend น่ะเป็นเหมือนแบบเราร้อนในอ่ะ
เราร้อนใน
สาวเกาอ่ะ เรามากันที่อีกแบรนด์หนึ่งลามคาม
หุยสีสวยมากลองสวยสวยแบบบินได้อะเราควรจะเอาไหม
ควรนะ
นี่ยังไม่ถึงวาเลนไทน์ก็ล่มจมเอาแล้วปากอ่ะ
เลิศมากเลยอ่ะ เป็นไง
ยัง glitter ต้องอ่ะ เฮ้ยสวยมากเลย อุ้ยน้ำมันเอาอ่ะเราเอาหนูเอาห่นูเอา
ที แบรนด์นี้ก็เจ๋ง
แบรนด์ชื่อเซนเหรอคะเป็นของคนไทย
ใช่เจน pigment ดูแน่นดีอ่ะ
ฉ่ำเนอะพี่ลี่เนอะ
เฮ้ยฉ่ำแล้วสวย
ลุคนี้ก็จะเป็นแบบ ผู้ใหญ่ขึ้นมาเนาะน้องมังว่ามันหน้าก็จะเป็นแบบ
ใช่
business woman
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก แบรนด์นี้โตเกียวดอ
โตเกียวโด
นี่เขามี gloss เหมือนกันพี่ว่าสีนี้น่าจะเหมาะกับปลางปะ
โอเคพี่ลี่เอาที่พี่ลี่ว่าดีน้องดีหมดเลย เราต้องเอาหมดอ่ะพี่ลี่ปังว่านะ
แบรนด์ K Cutie
KQT อุ้ยแพคเกจจิ้งกิ่นขาดมาก
นี เขามีเป็น palette สีสีคือบอกว่าเอาไว้แต่งหน้าง่ายๆอ่ะเฮ้ยน่ารัก
นี่คือที่ปัดแก้มวาเลนไทน์ในฝันอุ้ยสวยมาก ตื่นมาก็อย่างนี้เลย
Wake up like this
Wake up like this จริงๆนะสองอันนี้แหละน้องบางว่าวาเลนไทน์ เข้าสู่ ลุคหมวยอินเตอร์ของพี่
ของพี่ล่ะ
สาวผมสั้นหมวยอินเตอร์เริ่ม
พี่ว่านะเอาจริงๆนะแค่แบบว่า blush on อะอยู่ตรงเนี้ยให้มันดูแบบ
อ๋อเป็นแก้มแบบ
พอแล้วนี่คือ
ลูกท้อ
อ๋อ shadow and blush
อุ๊ยน่ารัก
สีนี้ พอแล้วแค่แก้มพอแล้ว
อุ๊ยน่ารัก
แค่แก้มพอแล้วปากไม่ต้อง
ทำไมน้องเป็นวาเลนไทน์ที่เยอะกว่าตรุษจีนล่ะ
ไม่เพราะน้องจะต้องไปเจอคนพิเศษ
แน่น้องจะลองเขียนอ๋ออากงอาม่าไม่ใช่คนพิเศษ
ธรรมดาปางชอบทำน้ำหอมกลิ่นประมาณโทนแบบกลิ่นไหนแนวไหน
ว้าว ปางชอบ floral ปางเป็นคนไม่ชอบ fruity อันแรกในชีวิตนะ จะเป็น Lancôme Miracle สีชมพู
อืม
คือเด็กทุกคนต้องผ่านการใช้
อ่า เด็กทุกคนทำงานและอีกอันหนึ่ง
Crystalline ด้วย
ที่เด็กทุกคนต้องใช้คือคลินิกแฮปปี้
Clinique Happy เหมือนกัน เอาเรารุ่นเดียวกันนี่นาพี่ลี่คือจะบอกว่าเทคนิคของการฉีดน้ำหอม
อืม
ของน้องนั้นเรียนมาจากคนญี่ปุ่นตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่น
เหรอไหนไหน
ให้ฉีดผมก้มหัวลงแล้วก็ฉีด
อืม
อันนี้เป็นแบบสาวญี่ปุ่น เทคนิคสาวญี่ปุ่น
อืม กี่ฟุต
ของเราบางฉีด2ฟุตก็คือซ้ายขวา
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงคือพี่ลี่คืออันนี้ทำแล้ว work มาก
อืม
คือเวลาไปต่างประเทศแล้วต้องบิน flight ยาวๆ หรือว่าแบบเดทยาวๆหรืออย่างเงี้ยให้ฉีดไว้ในสำลีแล้วก็ใส่ไว้ตรงกลางเสื้อใส่สอดเข้าไปอะสอด cotton bud เข้าไปเอ๊ะ
อืม อืม ตรงร่อง อุยตาย ละ ร่อง ไม่ ร่องไม่สามารถหนีบสำลีได้
เฮ้ยแต่ว่า ที่นี่มีครบทุกอย่างจริงๆอะจบแล้วเหรอ
แล้วอยู่ในราคาที่จับต้องได้มากเลยนะ
ใช่ อุ๊ยกระจกวิเศษบอกข้าเถิด เอาด้วย
นี่ปลางซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยได้สิทธิ์หลายสิทธิ์แล้วนะ
กระจกนี้ดีนะ จริงเหรอ
ในการเสี่ยงเซียมซีจับเซียมซี
เอาที่นี่ให้เสียบเจนซี
ใช
แล้วกล่องเสียบเจนซีอยู่ไหน
่ <laughs> อยู่ตรงนู้นสิเราต้องไปจ่ายเงินก่อนเพราะว่าที่เนี่ยซื้อครบแค่800
ไปค่ะเราไปค่ะ
บาทเราสามารถที่จะจับ CMC ได้ครั้งหนึ่งซึ่งของรางวัลน่ะมูลค่าสูงสุด100นะส่วนลด
100ส่วนลด
ใช่เจ๋งปะล่ะ
งั้นเราก็ซื้อเยอะขึ้น จะได้จับเยอะขึ้น
อันนี้ไม่เยอะแล้วล่ะอันนี้ได้10 ครั้งแล้วล่ะ
อ๋อโอเคเยอะแล้วเหรอ โอเค โอเค
เห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
เอากระจก
คือซื้อครบ800ใช่ไหมคะ แล้วก็เสี่ยง CMC ใช่ปะคะ โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่5ปะคะ จนถึง17ปะคะ นี่หาข้อมูลมาอย่างดี
อุ้ยยาวนานหลังวาเลนไทน์ก็ยังได้อยู่
หลังยาวนานหลังวาเลนไทน์ได้อยู่ เริ่มสตาร์ทวันแรกวันตรุษจีน
เฮ้ยก็ตรุษจีนก็ยาวไปเลย
ใช่ จับเซียมซีได้เยอะไหมจ๊ะ
ได้สิพี่ลี่ประมาณ10 ครั้ง ไม่พี่ลี่แล้วถ้าน้องมาไม่ได้อะ
เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยที่ www.thebeautrium.com และที่ Official ด้านล่างนี้เลย
น้องก็จะซื้อ V-shape
ออนไลน์เลยเพราะเมื่อกี้ซื้อไปแล้วดิ V-Shape
แต่มันไม่พอไง เดี๋ยวจะไม่ซองไฮเคียว โอเค
พาไปหาของกินกันดีกว่าหิวแล้ว
ไปหาหิวแล้ว ช็อปเยอะมากนะคะ ชีวิต
อันนี้แบบว่าเอาสีเรียบๆเผื่อว่าไปขออั่งเปาอาม่าจะได้ไม่ตกใจ
แต่ถ้าเราไปขออั่งเปา จากแฟนที่อาวุโสกว่าเรา เราก็ต้องชัดเจนเราต้องเป็นคนชัดเจน นี่คือ display เหรอ อยากใช้อ่ะ
เอา ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีเล็บช่วยด้วย
เนี่ยพี่แซคเข้ามาเดี๋ยวปรากฏก็ เมื่อกี้นึกว่าได้อั่งเปา